สวัสดีครับผมป๋องนะครับผมกลับเข้ามาสู่รายการเราอีกครั้งครับกับรายการคนอวดหมีครับ วันนี้ครับเรามากันที่บ้านร้างนะครับแถบอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นะครับผมบ้านหลังนี้เนี่ยมีประวัติที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆทีเดียวครับเนื่องจากว่า สมาชิกในครอบครัวของบ้านนี้เนี่ยนะครับ ได้เสียชีวิตลงนะครับเพราะว่าถูกยุงกัด ครับทำให้เสียชีวิตลงครับทั้งพ่อแม่คนรับใช้และลูกนะครับผม วันนี้เรามากับนักร้องซูเปอร์สตาร์ครับผม ครับเดี๋ยวยังไงนะครับ ภารกิจแรกของเรานะครับเราจะให้คุณเอกเนี่ยนะครับทำการร้องเพลงนะครับผม นั่นก็คือเพลงช่วยรับทีนะเพื่อเป็นการ ท้าทาย ดวงวิญญาณ นะครับดูซิว่าหากดวงวิญญาณได้ยินเสียงนี้แล้วเนี่ยนะครับ แต่กดไปหา เมื่อไรเธอไม่รับเลย ยิ่งเธอเฉย ฉันเองก็ยิ่งลา ฝากข้อความไว้ ไม่มีคำตอบเรื่อยมา ได้แต่เพียงโทรอีกที เรื่อยไป หากตรงนั้นมีใครใจดีได้ยินเสียงนี้ดัง บอกเจ้าของบ้านนี้ให้รับมันสักครั้ง ได้ไหม หรือจะปล่อยให้ดัง อยู่อีกนานเท่าไร ช่วยทำให้เธอใจอ่อนและเข้าใจ ช่วยรับที เอาใจคุณเอกเนี่ยนะครับผมร้องเพลงใจสั่งมาครับ โอ้งี้เลยเหรอพี่ อ๋อแฟนเพลงก็จะไม่เชื่อผมคืออ๋อ หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน อยากให้เธอได้ฟัง เฝ้าแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมที่ใจชอบเธอไม่เบา แต่ใจจะก็ไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา โกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร